โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยฮะทุกคนครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม F O G นะผมนะ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับผมหลังจากที่กระแสตอบรับดีมากเลยนะผมหลายคนก็ ชอบดูคลิปผมเนาะผมก็เลยกลับมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะผมนะก็เรื่อยๆแหละผมนะช่องผมนี่ก็เป็นแบบสายเกมอยู่แล้วก็ ลงไปเรื่อยทุกคนมีอะไรลงได้ก็ลงอะไรลงไม่ได้ก็ไม่ต้องลง โอเคเรามารับของก่อนนะผมอ่าตั้งแต่ช่วงเที่ยงจนถึงประมาณสิบสี่จะมีการแจกเงินนะผมแล้วตั้งแต่เช้าเย็นๆแล้วผมนี่เห็นไหมก็อย่าลืมมารับกันด้วยนะครับเพราะว่าเงินทองในเกมนี้หายากนะผมนะโอเค มาส่วนแรงเรายังเล่นไม่ได้เรามาเล่นโหมดนี้กันก่อนนะผมนะแต่ว่าเราจะ เล่นตัวอื่นนะผมนะซึ่งเดี๋ยวผมอ่าตอนนี้เขาแจกมาผมเลเวลห้านะ เดี๋ยวผมขออันนี้ก่อน ผมขอไปเปิดกล่องมันมีกล่องนะผมนี่กล่องแดงนะผมนะดูซิว่าเราจะได้อะไรนะผมนะ นี่มันจะมีให้เราเลือกเลยนะผมนะ สามวันนะครับผม อ่าความจริงตรงนี้อย่าเพิ่งเปิดก็ได้นะความความคิดผมนะผมว่าถ้าจะเปิดจริงๆก็น่าจะเปิดกล่องธรรมดาแล้วกันเนาะนี่หนึ่งวันนะผมนะ อ่ะวันนี้เราจะมารีวิว รีวิวตัวกันแล้วกันนะผมนะ เป็นตัวนี้แล้วกันผมอยากจะรีวิวมานานแล้วทุกคน เรามารีวิวตัวสายปืนกันดีกว่านะผมนะว่าสายปืนมันจะโหดขนาดไหนมันเป็นสายปืนปะวะขอขอเช็คแป๊บนึงนะทุกคนนะ ขอเช็คแป๊บนึง อ๋อนี่ไงทุกคนสายปืนนี่ แต่รู้สึกว่า มาได้แค่วันเดียวใช่ไหมอืม ในร้านค้ามีอะไรบ้างก็ไม่มีอะไรนะผมนะก็ การเก็บดูอะไรทั่วไปอ่ะ หนึ่งวันนะผมเอา เอาไหนอะไม่เห็นมีเลยมึงโกหกกูแล้ว แป๊บนึงทุกคน ก็นี่ไง อ๋อ อ๋อต้องลง dungeon เหรอแป๊บนึง ใช่ปะ อ๋อ dungeon ก็ไม่มีเอ้ยหนึ่งวันจริงปะเนี่ยมึงขี้โม้กูแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงทุกคนขอกดอีกทีดิ ก็ผมเลือกแล้วนี่เนี่ย อ่าเนี่ย อะไรอยู่ในกระเป๋าเหรอ อ๋อคือคุณต้องเปิดอีกโอ้ไอควายอ่ะเปิดแล้วทุกคน มา ผมเปิดแล้วนะหนึ่งวันนะผมนี่สายปืนนะผมนี่อยู่ในโซน carry มาดูซิว่าตัวปืนตัวนี้จะโหดหรือเปล่านะครับไป let's go เรามารีวิวกัน ผมผมกะว่าผมจะทำรีวิวตัวที่ผมจะเล่นนะผมนะวันนี้ผมมารีวิวตัวนี้กันแล้วกันนะผมนะสายปืนที่แท้ true นะผมนะ ดูซิว่ามันจะโหดโกงและน่าซื้อขนาดไหนไป let's go การยิงเป็นแถวตรงครับผมยิงทีละเม็ดนะโอเค นี่ก็เป็นแถวตรงเหมือนกัน โอเคครับผมยิงไกลครับผมยิงไกลบับบับบับ ulti โอ้มันจะแบบเข้าเลยครับผม ปึ๊บ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเค หุย หุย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 เท่นะเท่นะดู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 หุยเท่นะครับโอ้โอ้จะตายจะตายทุกคนขอขออันนี้ก่อนหนีก่อนหนีก่อน แล้วประเด็นคือมันมันด้วยความที่มันเป็น carry ทุกคนมันวิ่งไวทุกคนเย็ดเจ้ บับก็ให้ บับบับบับเชี่ยตัวต่อจัดเลยทุกคนนี่ดูดูดูโอ้โหมันเอาไว้หนีก็ได้ทุกคน skill สามมันอะ skill ulti มันอะปับนี่นี่นี่โอ้โห ฮึบ ฮึบหืม ฮึบฮึบฮึบทำไมเสียงเกมแปลกๆวะทำไมกูเหมือนกูไม่ได้ยินอืบ เชี่ยแม่งแทงทุกคนไปนึง โอเค เอ้าของไม่ครบไปนึงอืม ไปนึงทุกคนนะผมขอเสกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงมันมันไม่ได้ยินนี่อ่ะได้แล้วทุกคนมา เมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงใช่ไหมเราไม่ได้ยินแน่นอน ปรับปรับก็ให้ ปรับก็ให้ ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห นี่แน่เฮีย ของกูไอสัตว์เอามา มาดิมาดิ มาดิหนุ่ม มาดิมาดิมาดิก็มาดิก็มาดินี่เนี่ยนี่ นี่ นี่สตาร์โชว์เลยเฮียไปละ มาเนี่ยนี่อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบหลบ เฮ้ยปับ โอ้โห เชี่ยแม่งโคตรเท่เลยว่ะ โอ้โห มึงแทงหงอแทงหงอไอ้เหี้ยแทงหงอไอ้สัตว์อืมแทงหงอแทงหงอ แทงหงอ โอ้โห คิวแล้วทุกคน บับให้ หืม เฮงเฮงเฮงทั้งปี ลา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 เฮงเฮงท้ายปี บับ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 โอ้ยชี่แม่งกดไม่โดน เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยเฮียกูตายสัตว์เลยไม่ได้ครับเสียงเกมดังนะไม่ต้องห่วงครับเสียงคลิปมันดังกว่าเสียงผมอยู่แล้วอันนี้ผมเบาในตัวผมเฉย เอามา ต่อผม กำลังมันเลย อึ๊บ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 บัดดดดดดโอ้โห เฮ้ยบัดดดดดโอ้โห เฮ้ยเอ้ยเอ้ย บับบับอ้าวกูตาย ผมโดนมอนตีตายทุกคน โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มาดิสัตว์ เชี่ยแม่งตัวนี้ไม่โคตรดีอะทุกคน อุ้ยดอกมันดอกละห้าร้อยเฮียเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย stun stun นี่ stun เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบัด ไปเลยกูปล่อยต่อ เฮ้ยฝั่งตรงข้ามมันปล่อยมังกรไว้เนี่ยอ้าวมึงไม่เอากูขอนะฮ่าฮ่าฮ่า ในระหว่างที่พวกมึงชมมุนกันอยู่กูขอตุ๋ยป้อมมึงเลยกันอุ้ยอุ้ยลบลบลบนี่ คุยแล้วล่ะอุ้ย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 หาเรื่องกูนะหาเรื่องกูนะ หาเพื่อ หาเรื่องกูนะอุ้ยเชี่ยแม่งหลบได้ไอ้สัตว์นี่ เอาทุกคน เฮ้ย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 ถอยก่อนถอยก่อน โอ้ย เกินไปเกินไปพี่บ้านอือหือ คุยอะไรเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิอ้าเข้าไม่ได้ดิเอ้ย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 เอาเหี้ยกด skill เอ้ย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 
Quadra kill.
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็ดมันไม่เอาวะไอ้ชี้นี่ bot ปะเนี่ยเอามานี่เป็ดไม่เอากูขอแล้วกันนะ ฮ่าฮ่าฮ่ากูปล่อยเลยไม่รู้แล้วบอบ bot หรือคนแต่มันมาก บับก็ให้ เฮ้ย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  โอ้กูแตกอือหือฝั่งตรงข้ามมาได้ไปแล้วทุกคน เอ้ยเอ้ยอย่าทำอย่าทำอย่าทำบ้านกูอย่าทำ โอ้โหมันเป็นตัวต่อทุกคนเฮ้ยบ้านกูจะเจ๊งแล้วบ้านกูจะเจ๊งแล้ว มันเป็นตัวที่ damage มันเบาทุกคนแต่มันเป็นตัวไล่ตอดทุกคนเข้าใจปะเนี่ยดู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  มันจะแล้วก็ค่อยไล่ตอดทุกคน มึงคิดกูไม่เห็นกูไม่เห็นหรอไอ้เหี้ยฮะ คุยอะไรอ่ะคุยอะไรอ่ะบาราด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 าเรียบร้อย บับก็ให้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  บับก็ให้ยิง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 แต่ตีตัวมันยิงไกลมาก บัดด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 
Quadra kill.
อืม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 ไอ้เชี่ยแม่งหลบได้อุ้ยหลบโอเคหลบทันหลบทัน เฮ้ยโอเคระยะไกลไประยะไกลไป เฮ้ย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  แม่งเอาอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อยโอเคปล่อยแล้วผมปล่อยแล้ว อือหือ อุ้ย โดนหนักเลยทุกคน โอ้ยฮิวเลือดฮิวเลือดโอเค ปึ๊บโอเคโดนโดนแช่แข็งโดนแช่แข็ง เฮ้ยเชี่ยแม่งหลบได้อีกแล้ว เชี่ยแม่งตัวมึงเก่งจังวะ ผมผมขอหลบก่อนโอ้ยบ้านเหลือนิดเดียวแล้วไม่ต้องผมขอเติมเลือดกัน โอเค มันน่าจะไม่เห็นนะ โอเค ฮึบฮึบ ฮึบบัดดัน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 โอเค เอามา
Alter initiated.
บ้านมันจะแตกแล้วทุกคน ยังไม่เห็นอ่าเสร็จกู ไปเลยจู แตกวู้ โอ้ย เป็นตัวที่ผมว่าเล่นมัน carry ตัวนี้เล่นมันทุกคน มันเป็นตัวที่แบบไล่ต่อเรื่อยๆต่อต่อจนกว่าเขาจะตาย เอ็ม วี พี ซะด้วยเฮ้ย อ้าวลืมกดไลค์เวน โอเค เราไม่เล่นด่านนี้ต่อนะ เดี๋ยวเราไปเล่นด่านนี้กันต่อดีกว่าทุกคน ไป let's go ครับผม เราต้องเล่นสองด่าน เราต้องรีวิวทุกด่านแล้วผม เดี๋ยวมันจะมีด่านนึงผมยังไม่ได้รีวิวคือด่าน dungeon หรืออีเวนต์นั่นเอง รู้สึกว่าจะเป็นการหนึ่งหนึ่งนะทุกคนนะ อ่ะเรามาดูกันว่าจะหนึ่งหนึ่งได้ไหม โอเค มา ยังไงจ๊ะ บับก็ให้ โอ้ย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 เล่นกูก่อนแล้ว เล่นกูก่อนแล้ว เล่นกูก่อนแล้ว เฮ้ย skill อะไรอ่ะ นี่เนี่ย นี่เนี่ย กูถอยได้เว้ย เฮ้ย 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 ไปไกลๆตีกู ปับก็ให้ โอเค โอเค ได้ไปหนึ่งลูก ฮึบ ฮึบ เฮ้ย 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 อืม เฮ้ย เฮ้ย บึ๊บ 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 โอเค โอเค โดนอยู่ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ นี่สตันแม่งเลยเฮีย คุยแล้วล่ะ โอ้ ไปข้างพุ่มหญ้า โอเค สวยโย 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 คุยอะไรสัตว์ นี่ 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 โอ้โห ตัวนี้ไม่อึดมากนะทุกคน ตัวไม่ยังอึดอ่ะ อืม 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 แตกหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย บับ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  โอเค อุ้ย ตัวนั้นได้ถอยเลือดเยอะจังวะ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ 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 แตก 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 เรียบร้อย โอเค ปึ๊บ มา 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 โอ้ย ตัวแม่งโคตรน่าเกลียดเลย อะไร อะไร โอเค สวย เฮ้ย นี่ไง ยิงโชว์เลย เฮ้ย flicker โยก flicker โยก ไอ้เหี้ยรู้จักว่า flicker โยกอะ ตู้โอ้ยเหี้ยแม่ง โอ้ย มาทำเหี้ยเลย หนีแล้วจู หนีแล้วจู ชนะ <laughs> แกนะไม่มีทางชนะท่านได้หรอก ชนะแบบตึงๆ โอเค เราไปลอง เอ้ย กดไลค์ก่อน ไอเชียบแม่ง เอาอีกแล้ว เรา เราขอไปนี่ก็ต่อทุกคน โหมดอีเวนต์ อ่ะ ลองดู เหมือนว่าเราต้อง อ่าหนึ่งหนึ่งกับใครหรือเปล่าอะไรยังไงวะเดี๋ยวดูก่อนหมดอีเวนต์ผมยังไม่ได้เล่นเลยนะ อันนี้ผมเล่นพร้อมกับทุกคนเลย อ๋อมันเป็นโหมดผู้เล่นแบบว่าเหมือนไอ้นี่สินะโอ้ยอย่างนั้นก็มาเลยดิ อย่างนั้นก็ตายไม่ได้ดิ บับก็ให้ เฮ้ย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 แต่กูได้เปรียบกว่าเว้ย กูได้เปรียบเว้ย กูได้เปรียบเว้ยกูได้เปรียบไอ้เหี้ย กายวิญญาณเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิญญาณมันจะเกิดได้อีกเหรอใครสั่งให้มึงเกิด อะไรอะไรเป็นแค่บอทแท้ๆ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 นี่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  นี่นี่นี่กูตอดกูตอดกูตอดนี่บอทแท้ๆมึงจะไปไหน เฮียทุกคนมันหนีอ่ะไอ้เชี่ยแม่งเดี๋ยวมันจะเกิดทุกคน กูไม่ให้เกิดเอามา โอเคตรงนี้มีของอยู่ทุกคนเราเรา drop ของกัน โอเค หมอว่าเราต้องเก็บให้ครบปะหรือยังไงอ่ะเก็บกันเก็บกัน โอเค นี่เหมือนจะเป็น item เพิ่มพลัง โอเคไป เราไปกันดีกว่าทุกคนเราไปจุดสีเขียวไหมในแผนที่ ใช้เจ้านี้แล้วกัน จุ๊บจุ๊บ เฮ้ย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  ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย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 ไอ้เชี่ยอะไรอ่ะ มันคือเชี่ยอะไรอ่ะ อ๋อมันคือเพิ่มนี่กูก็ทำได้ควาย เอายืนนี่อย่างนี้เออแดกอืมเสร็จกูเรียบร้อยเน็ตกากอะดินี่เน็ตกากไอ้เหี้ย โอเค อ๋ออ๋อผมเก็บไปเก็บไม่นานแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตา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 ยโอ้ยติดพิษติดพิษโอ้โอ้โอ้ โอเคเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนคิวเลือดคิวเลือดโอเค เชียแม่งอันตรายวะ ปึ๊บ คุยเลยอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยแรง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  คุยมีปัญหาเลยกูนักหนาฮึบับบับบับอืม นี่เนี่ยไปไหนมึงอ่ะ อ้าวชนะแล้ว อะไร game over อะไร มันก็ได้ยินว่า game over แต่ตัวชนะครับ รู้สึกว่าอนาคตนี้เขาบอกว่าเขาจะมีแบบว่าเอ่อไอ้ลูกทีมเพิ่มเข้ามาด้วยนะผมนะก็ลองลองดูแล้วกัน ส่วนนี้ก็จะเป็นของต่างๆอันนี้จะเป็นชิ้นส่วนนะฮะ แล้วก็ของนิดหน่อยอ่า ถ้าอยากได้คูณสองคูณต้องเติมหรือไม่ก็ต้องดูโฆษณาซึ่งกูไม่กดเพราะกูรู้ ก็รีวิวประมาณนี้ก็แล้วกันนะผมนะ โอเค ใครที่ชอบอ่าตัวนี้นะผมนะ นี่นี่ตัวนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วย และที่สำคัญกดปุ่มกระดิ่งข้างๆบนหน้าจอให้เป็นรูปสีดำด้วยนะครับ คุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกการเคลื่อนไหวที่ผมลงคลิปอย่างแน่นอนนะครับผมนะ โอเค แล้วเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบายครับ เย้